ขิมเอ้ยนี่แม่ฝันไปหรือเปล่าเนี่ยฉันฝันไปหรือเปล่าว่าแก ไม่เห็นมีใครรับสายเลย ไม่มีอ่ะ ไม่รู้อะไรอุดปากอยู่สินะ
คิมมันไม่เอาลูกมันไว้
ฮะ ได้ยังไงทำไมล่ะ
ก็จะไปรู้เหรอ
อ้าว แต่ว่ามันเลิกกันนะพ่อมันเลิกกันนี่ฉันก็ไม่ต้องเสียเงินแสนค่าหย่าแล้วไหนๆก็จะได้หลานมาอยู่กับย่าฟรีๆด้วยเห็นไหมบุญวาสนาฉันสูงแค่ไหนพ่อฉันอยากได้อะไรฉันก็ต้องได้ทุกอย่างเห็นไหมเนี่ยโอ้ยบุญฉันมันบุญแม่มีเยอะจริงๆนะไม่ต้องเสียเงินค่าหย่าลูกชายก็จะได้อิสระภาพไหนก็จะได้หลานมาอยู่กับย่าฟรีๆโอ้ยปลื้มโอ้ยปลื้มปลื้มเฮ้ยมาเด็กๆพวกเรามาวันนี้แม่จะแจกเงินไปกินเลี้ยง
เฮ้ยแม่
4-5 ปีทันทีจะได้มีความสุขอย่างนี้ทันทีมาแล้ว
แม่จะบ้าเหรอไปแจกเงินได้ยังไง
ก็อะไรล่ะทำไมล่ะพ่อก็นานๆทีความสุขของแม่อะ อ้าวเฮ้ยมาแล้วทำเด็กๆมารับเงินแม่จะแจกเงินไปกินเลี้ยงกันวันนี้แม่มีความสุขที่สุดในชีวิตเลยแล้วมาแล้วอ้าวอ้าวดีๆดีๆบุญธรรมไป
แม่แจกเงิน
อ้าวหนุ่มไป
เฮ้ย
อ้าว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 
เหตุการณ์ผิดปกติเรื่องเครือจักรแจกเงิน
เอาไป เอาแจกลูกด้วยเอาไปแล้ว
เฮ้ยเอามารวมกันแล้วกิน
อุ้ยอะไรล่ะพ่อฉันยังอยากแจกอีกนี่นะความสุขเล็กๆน้อยๆของฉันน่ะจะแจก
เป็นอะไรเอามารวมกันแล้วกินด้วยกันไว้
เลิกแจกละบุญธรรมเดี๋ยวปิดร้านด้วยนะไปเหมฝน
ครับ
เนี่ย
ไป
มันเลือกแจกง่ายๆเงี้ยเว้ย
เดี๋ยวรีบไปกินด้วยกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้คำอะไรวะมันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ก็มันไม่มีอะไรหรอกแม่ก็กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กตามภาษาที่คนขาย ได้กำไรแล้วก็เอาเงินมาแจกเด็กมันบ้างเท่านั้นเองอะแม่
แต่ข้ายังไม่ได้แจกเลย
ข้าด้วยข้ายังไม่ได้แจก
ก็พ่อกับแม่ไม่ได้เด็กนี่จ๊ะ
เด็กว่าแต่มันแก่แล้วโธ่ไว้เห็นข้าไม่ไรแล้วเฮ้ยไอ้ทำมันเรื่องอะไรกันมันฮะเรื่องอะไรกัน
แหมนับเงินใหญ่นับเงินใหญ่
ก็เรื่องงานล้างป่าช้าที่วัดไง โอ้ย โอ้ย ก็ที่วัดที่เดี๋ยวปู่ที่วัดก็มีจริงๆนะที่วัดเขามีอะไปดูสิ
นี่แกอย่าไปเชื่อมันมันต้องโกหกเราแน่ๆเลยเราไปสืบเองก็ได้แต่แสง
ใช่สืบเองดีกว่า
สืบเองดีกว่า
จะไปไหนเหรอแม่
ไม่ได้ไปไหนหรอกพ่อมาถึงแล้วต่างหากล่ะ ถึงสวรรค์ชั้นฟ้าไง เออ แล้วเปลวเขาจัดกับข้าวเรียบร้อยยังอ่ะ
เสร็จแล้ว ยังก็จะฉลองกันสัก10 คนอย่างนั้นนะแม่ <laughs> แม่ถามจริงเหอะ จะเลี้ยงอะไรกันเหรอ
อ้าว ก็เลี้ยงฉลองการกลับคืนสู่อิสระภาพของลูกคิมไงพ่อ
แล้วก็ฉลองการที่หลานจะต้องกลายมาเป็นเด็กกำพร้าอย่างนั้นด้วยใช่ไหม
ใครว่าล่ะ เพื่อความรุ่งโรจน์ของหลานต่างหากล่ะ ถ้ามันยังอยู่กับนางแม่มันนะมันมีแต่จะอับเฉานะพ่อ
พ่อกับแม่คะป่านนี้กับข้าวเย็นชืดหมดแล้วนะ
เดี๋ยวไปลูก นี่ พ่อเชื่อแม่นะ ว่าพ่อนี่จะต้องฟังมาผิดแน่ๆเลยเจ้าคิมมันจะต้องเอารีน่าเอาไว้พ่อดูอย่างแม่นะแม่เนี่ยรักลูกอย่างกับแก้วตาดวงใจเจ้าคิมมันก็ต้องเหมือนแม่สิใช่ไหม ใครอยากกินอะไรเพิ่มเติมอีกก็ป่ะ
โอ้โหแม่ฮะแม่นึกถึงคนที่เขาไม่มีจะกินบ้างนะฮะ
ไม่มีก็ให้มันอดไปสิมันอยากไม่รู้จักทำมาหากินนี่ ให้มันอดเหมือนกับคนบางคนที่พอถูกบังคับให้ทำงานเข้าหน่อยก็เผยอหน้าขอหย่าผัว <laughs> มันยิ่งซีดหนักเข้าไปใหญ่เพราะผัวหย่าเขาจริงๆจริงไหมพ่อ
พูดถึงน้าเปลวเหรอ
เชอะ ลูกสะใภ้คนโปรดแต่นิดแตะหน่อยทำเป็นทะเลถลายเป็นเรื่องนู้นจะแกระวังให้ดีเหอะ และอีกอย่างหนึ่งนะที่มันทนคิมให้ได้ก็เพราะว่าคิมเนี่ยเคร่งครัดกับตำรับตำราผู้หญิงเนี่ยนะลองร้อนแรงไวไฟไปเจอคนคงแก่เรียนข้ามก็เป็นอย่างนี้ทุกรายแล้ววะ
ทั้งหมดที่แม่แต่งเองหรือเปล่าคะ
ถามอะไรทองคำ แม่มองอะไรไม่ผิดหรอกแก่ปูนนี้แล้วไม่ต้องเห็นอะไรกับตาแม่ก็เดาออก ไม่ต้องเดี๋ยวแม่เอง
ถามเรื่องลีน่าด้วยนะคะแม่
ฮัลโหล คิมเหรอลูก
ครับแม่ แม่ฮะคิมมีเรื่องที่จะปรึกษานะฮะ
ว่ามาเลยลูกว่ามา
คือว่าที่โรงเรียนเขาจะจัดทัวร์กันไปอีกแล้วฮะ เราก็ต้อง ใช้งบประมาณประมาณ 4,000 กว่าเหรียญนะฮะแม่ช่วยส่งมาให้หน่อยได้ไหมฮะ
ได้สิจ้าลูกแม่จะส่งไปให้ทันทีเลยนะมีอะไรอีกหรือเปล่า
ก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็อยากจะให้แม่ไปรับฝ้ายกับ ลีน่าที่ดอนเมืองฮะ แกจะไปถึงประมาณ เมื่อลืนนี้ฮะ
มันขาด้วนหรือยังไงมันถึงมาเองไม่ได้ต้องไปรับกันน่ะที่หนีตามลูกไปมันยังหนีไปได้เลยอ่ะ
เข้าลีน่าไปด้วยฮะ
เอามาทำไมอ่ะ
คิมยกให้เขาแล้วฮะ
คิมหมายความว่าพอลูกเรียนจบกลับมาแล้วลูกจะเอาลูกคืนใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ฮะแม่ฮะคิมหมายถึงว่าคิมยกให้ฝ้ายเข้าไปแล้ว แค่นี้นะฮะแม่
เดี๋ยวที่เดี๋ยวลูกทำไมล่ะแล้วก็ที่เลิกกันเนี่ยเพราะว่ามันมีชู้ใช่ไหมลูก
ไม่ฮะ ฝ้ายก็เป็นคนดีฮะผมน่ะผิดเอง
โถลูกแม่นี่เป็นลูกผู้ชายทุกกระเบียดเลยอะลูกพูดอย่างนี้ออกมาได้ยังไงลูกคนอย่างคิมนั่นเหรอไม่ดีฮะ หรือว่ามันบ้าไปแล้วมันขอหย่าผัวอย่างลูกได้เนี่ยแม่ว่ามันต้องเพี้ยนแน่ๆเลยใช่ไหมลูก
ไม่ฮะแม่ฝ้ายก็เป็นคนดีฮะ เขาไม่ได้มีผู้ชายคนอื่นหรือว่ารอผมเรียนจบไม่ไหว หรือว่าไม่ใช่อะไรอื่นที่แม่คิดเลยอะ เงินค่าตั๋วและบินเขาก็เป็นคนสะสมเองนะฮะผมไม่ได้ช่วยเลย ยังไงก็ฝากแม่ช่วยรับ ฝ้ายคำกับรีน่าด้วยแล้วกันนะฮะ แค่นี้ก่อนนะฮะแม่ฮะ
ตกลงว่าไงแม่
จะให้ว่าไงอ่ะ ก็ต้องว่าว่าลูกคิมเนี่ยจิตใจสุดจะประเสริฐแบบที่แม่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนะสิ นางนั่นน่ะสิ้นคิดแท้ๆยังหาว่านางฝ้ายน่ะดีอย่างง้วนดีอย่างนี้อ่ะ
ลีน่ามาด้วยป่ะคะแม่
เขาเลิกกันเรื่องอะไรฮะแม่
แล้วอย่างเงี้ยใครล่ะที่เลวก็ไอ้คิมนั่นแหละ
อย่ามาพูดช่วยๆนะพ่อ นี่ฉันจะต้องลดเกียรติของฉันลงไปเป็นคนขับรถให้นางนั่นเหรอเนี่ยฮะ
ก็โธ่ว่าทั้งเอ้ยแม่ ก็ให้พี่ลิไปรับก็ได้
พี่กายถ้าได้เล่นงานแล้วตายสิ
อ่ะงั้นก็ไปหาครูกลอยดู
ฉันไม่มีวันที่จะลดเกียรติของฉันลงไปพูดกับนางกระจอกนั่นหรอก
ก็ในเมื่อแม่ไม่ยอมพูดกับเขาแม่ไม่ยอมพูดกับฝ้ายคำอ้าวแล้วแม่จะรู้เรื่องได้ยังไงว่าเขาเลิกกันเรื่องอะไร
ฮะก็ลูกคิมกลับมาก็ถามลูกคิมดูก็ได้
ไม่เอาอะฉันจะต้องพูดให้รู้ทั้งสองฝ่ายเฮ้อเรื่องคราวนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะมันต้องหนักหนาสากันแน่ๆเลย
โอ้ยร้อนๆเลยลูก รีน่า เรียกคุณพ่อมาทานสิคะลูกเลี้ยงส่งเราสองคนไงคะเราจะไปกันแล้วนะไปลูกปะไปเรียกคุณพ่อมาปะ
คุณทองคำ
ขอโทษนะครูกลอยนะที่ฉันถือวิสาสะ ครูกลอยรู้เรื่องว่าฝ้ายคำกับวีน่าเขาจะกลับมาหรือยังนะครูฮะ
อ๋อทราบหลายวันแล้วล่ะค่ะพรุ่งนี้จะนั่งรถทัวร์ไปแต่เช้าเลยค่ะแล้วก็ค้างบ้านเพื่อนสักคืนหนึ่ง ไม่ค้างก็ไม่ได้หรอกค่ะเรือบินมันถึงค่ำออกอย่างนั้นน่ะ
แหมครูกลอยนะก็น่าจะบอกกันมั่ง
เอ๊ะมีอะไรเหรอคะ
ยังไงพี่จะพยายามกลับมาให้ทัน จะได้ไปส่งที่สนามบินด้วยกัน